สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Oh My Green Friend เรามาพบกันเป็นครั้งแรก ผมตุลย์ ภากร ธนศรีวนิชชัย จากนี้ไปอีก 10 ตอนครับ ผมจะพาเพื่อนๆ ไปพูดคุยกับแขกรับเชิญหลายคนจากหลากหลายวงการ ที่จะมาให้แง่คิด แรงบันดาลใจ รวมถึงเคล็ดลับที่จะช่วยให้การปรับวิถีชีวิตให้กรีนขึ้นของเพื่อนๆ เป็นเรื่องง่ายแล้วก็สนุกขึ้นครับ Oh My Green Friend จะเป็นเพื่อนร่วมหาคำตอบการเปลี่ยนเป็นสายกรีนแบบแฮปปี้ในทุกวันนี้ไปกับทุกคนเองครับ แขกรับเชิญคนแรกของเรา หลายคนนะครับอาจจะรู้ว่าเขาเป็นสายเที่ยวที่ลุยโคตรๆแล้วก็เป็นสายกินแหลกที่ enjoy การค้นหาของอร่อย แต่ยังมีอีกเรื่องครับที่เราไม่ค่อยรู้กัน คือเขาคนนี้อินเรื่องการกินอย่างยั่งยืน วันนี้เราจะไปคุยกับพี่นิว ชัยพล พูพาร์ตกันครับ ดีใจมากเลยพี่ที่ได้มานั่งคุยกับพี่นิววันนี้ ถึงวันนี้นะฮะต้องถามว่าพี่ enjoy ขนาดไหนดีกว่า ถึงตอนนี้มี YouTube ของตัวเองเกี่ยวกับเรื่องการกิน แล้วตอนนี้กำลังครบแล้วใช่ไหมครบ 100,000 sub แล้ว
แสน sub ใช่เพิ่งครบแสน sub ไปได้ไม่กี่เดือนนี้ครับก็
ตบมือให้ก่อน ยอด
กลายเป็นว่าเราเนี่ยเดินทางเยอะพอเดินทางเยอะเสร็จปุ๊บแบบพี่มีความคิดอย่างหนึ่งว่า อาหารน่ะอาหารไทยอ่ะกินที่เมืองไทยมันอร่อยสุด
อืม
อาหารเมืองนอกก็เช่นกัน
อ่า
กินที่ท้องถิ่นเขายังไงมันก็ต้องอร่อยสุดทั้งท้องถิ่นเอ่ยทั้งฤดูกาลเอ่ยแต่ละจุดมันไม่เหมือนกันเลยพวกนี้แหละมันกลายเป็นเสน่ห์ว่าเฮ้ยไปเดือนนี้ได้กินอะไรไปภาคนี้ได้กินอะไรไปที่นี่ได้กินอะไร สนุกกับการเดินทางกับการกินมากครับ
ทริปไหนเลยทริปไหนที่ไปมาแล้วรู้สึกว่าเนี่ยแหละเราเลยมีอิทธิพลเป็นการเที่ยวที่มีอิทธิพลต่อลักษณะการกินหลังจากนี้เลยหลังจากที่เราไปเที่ยวมา
เริ่มการกินมังสวิรัติเนี่ยคือ EBC Everest Base Camp ซึ่งมันเป็นการไปเนปาลครั้งที่2แล้ว Everest Base Camp เนี่ย มันอันตรายมาก
เออผมเคยได้ยิน
คือออกซิเจนเนี่ยบนนั้นอ่ะ 5,000 กว่าเมตรเหนือระดับน้ำทะเลเนี่ยออกซิเจนเหลือประมาณ 50% หายใจยากมากแค่ขยับก็เหนื่อยแล้ว ถ้าทริปเนี้ย เราไปแล้วเราสามารถเดินทางครบทั้งรูทที่เราวางไว้ได้อีก16วันเนี้ย
ไม่มีอุปสรรคไม่มี
โดย ปลอดภัย
อืม
ไร้อุบัติเหตุอุปสรรคไม่มีและกลับมาถึงบ้านอย่างสวัสดิภาพปลอดภัยเนี่ยเราจะไม่กินเนื้อสัตว์ ในวันอังคาร1ปีเต็มโอ้โหช่วงแรกๆทรมานมากเพราะว่าจำแม่นเลยนี่ประมาณ5ปีแล้วมั้ง แรกๆนะทุกวันอังคารไม่รู้เป็นอะไร แม่งมีแต่คนชวนกินเนื้อ
อ๋อเหรออย่างนั้นเลยเหรอพี่
ทุกวันอังคารพี่แบบเฮ้ยทำไมต้องวันนี้วะเพื่อนแม่คนนี้ทำสเต็กอร่อยมากชวนแม่ไปบ้าน
เออ
จะทำสเต็กแกะสเต็กวัวให้กินเปิดบาร์บีคิวใหญ่เลย วันอังคารหน้า โอ้
ทำไมวะทำไมต้อง
ทำไมต้องวันอังคารวะ
วันอังคารใช่ไหม
มันเหมือนเข้ามาทดสอบเราอะ
อืมอืมอืม
เราก็ต้องแบบหักห้ามใจตัวเองให้ได้ ก็ทำทุกวันอังคารพอผ่านปีหนึ่งเสร็จปุ๊บ ปีหนึ่ง ก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนี่เราก็ทำได้ถ้าอย่างนั้นจะเป็นอะไรไปถ้าเรา ทำไปตลอดเลย หลังจากนั้นมาก็คือ
ก็ไม่ได้หยุด
เริ่มเลย ไม่หยุดเลย
ทุกปี
ต่อเลย วันอังคารจนถึงทุกวันนี้ ก็เป็นวันที่เราไม่กินเนื้อสัตว์ มาเป็นเวลาตอนนี้น่าจะประมาณ5 ปีได้แล้วครับ
เมื่อไหร่ที่พี่นิวเริ่มมามองว่า การกินผักเนี่ยมันเป็นเพราะว่า อยากลดผลกระทบที่มีของอุตสาหกรรมอาหารต่อโลก
ไปดูสารคดีหนึ่งชื่อว่า Game Changer ในสารคดีเขาบอกประมาณว่าแบบ กินเนื้อเนี่ยทำให้โลกร้อนเชื่อไหม เวลาที่คนกินเนื้อเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันก็เริ่มไปเบียดเบียนธรรมชาติมากขึ้นจากการที่สมมติวัวหนึ่งตัว ต้องเลี้ยงแน่นอนวัวมันไม่สามารถ อยู่เฉยๆในกรงได้แล้วก็อยู่ของมันเฉยๆแค่นี้
อืม
แล้วพอคนกินเยอะขึ้น ชาวไร่ชาวสวนหรือเกษตรกรก็ต้อง
หา supply วัว
เลี้ยงวัวเยอะขึ้นเพราะว่าความต้องการมันสูงขึ้นก็ต้องเลี้ยงเยอะขึ้นพอเลี้ยงเยอะขึ้นปุ๊บก็ต้องถางที่เพื่อเลี้ยงวัวเยอะขึ้นป่าก็หายไปเฮ้ยข้อแรกมาแล้ว
อืม เออจริงว่ะ
ข้อ2เสร็จ
โดยตรงแล้ว
แล้วพอข้อ2ปุ๊บวัวตัวหนึ่งกินอาหารวันหนึ่งเท่าไหร่ กี่กิโลกี่ตัน
โอ้โหไม่เคยจินตนาการเลย
ใช่ไหม แล้วเขาเลี้ยงทีนึงเนี่ยกี่เดือน
ครับ
18 เดือน ปีครึ่ง2 ปี 3 ปีกว่าวัวจะใช้มาเอามาใช้เป็นอาหารได้กว่าจะเชือดเป็นอาหารได้ เสียข้าวโพดกี่ตันเสียอาหารกี่ตันและกว่าจะได้ข้าวโพดกี่ตันนั้นน่ะ ต้องถางที่ในการทำข้าวโพดกี่ไร่ป่าแน่นอนบนโลกของเราพื้นที่ไม่เคยเพิ่มขึ้นมีเท่าเดิมตลอด
โอ้ อืม
ใช้ไปเรื่อยๆเบียดเบียนเข้าไปเรื่อยๆ
มีแต่รถ
มันก็ลดไปลดไปลดไปและต้นไม้ที่ช่วยในการที่จะเป็นเหมือนเครื่องกรองอากาศ
ครับ
อันใหญ่ให้กับเรามันก็หายไปเรื่อยหายไปเรื่อยหายไปเรื่อยนั่นแหละก็เลยทำให้โลกเนี่ยมันร้อนขึ้นแล้วเรื่องสารคาร์บอนไดออกไซด์อะไรก็แต่มันก็เพิ่มมากขึ้นเพราะว่าตัวช่วยของเราเหล่านี้มันเริ่มหายไป
ตายไป เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยพี่ก็อาจจะยังไม่ได้คิดว่าในวัย31พี่นิวจะเป็นคนที่กินแบบนี้วีแกนอะไรแบบนี้ใช่ป่ะ
ใช่ ไม่เคยคิดในชีวิตนี้ดีกว่าเพราะว่าสมัยก่อนอ่ะพี่ไม่กินผัก
อ่า
ไม่กินผักเลย at all นะ
อันนี้คือเป็นเพราะว่าไม่ชอบเลยอะไรพี่แบบ
ไม่ชอบเหม็น
อ๋อ
แล้วก็แบบ เด็กๆใครชอบกินผักอ่ะ
จริง
ไม่เคยมีผักตกถึงท้องพี่เลยแม้แต่นิดเดียวเป็นเวลา20 ปีได้กินเข้าไปปุ๊บอ่ะข้าวผัดเงี้ยบอกเขานะไม่ใส่ผักมาถึงไม่มีผักแต่มันจะมีเศษแบบ
อ่ากระทะเก่ามาติดต้นหอม
นิดนึงผักชีกระทะกาว ก็แบบเฮ้ย ผักว่ะ เอาออกมาได้ ไม่เอาเลยไม่ได้จริงๆกับผัก
อืมพี่นิวเรียนมาด้าน
เราเรียนวิทยาศาสตร์การกีฬาใช่
วิทย์กีฬามา
เราเรียนวิทย์กีฬามาก็ได้เรียนเรื่องโภชนาการเรื่องอะไรเนี้ยเริ่มรู้แล้วว่า ผักมันจำเป็นนะแต่ก็ยังกิน ไม่ได้อะก็ได้มากขึ้นแล้วกัน
ครับ
โดยการเราเอามาปั่นกับผลไม้หรืออะไรเนี่ยให้มันกินง่ายคือเราใส่ผลไม้เยอะมากนะใส่ผลไม้ให้มันหวานๆเนี่ยแล้วใส่ผักแบบนิดหน่อย
อืมอืม อ่าถือว่าได้ใส่ละอ่าได้ใส่ละ
เริ่มแล้วเริ่มกินผักแล้ว มันคือการเริ่มแต่พี่ว่าดีนะมันคือเริ่มทีละนิดมันจะแบบไม่ ไม่หักโหมจนเกินไปไม่แบบ
ไม่หักดิบเรา
ไม่หักดิบจนเกินไป
จริงๆก็อยากจะเริ่มมาทำอะไรแบบนี้เหมือนกันอยากจะเริ่มหาเป็นวันหนึ่งให้ตัวเองได้กินผักกินวีแกนอะไรอย่างเงี้ยแต่มันมีความเชื่อไงว่าถ้าเราไม่ได้กินเนื้อ เราจะโปรตีนไม่พอ
อันนี้ตอนแรกพี่ก็ไม่เชื่อนะคำว่าเขาบอกว่าบรอกโคลีเนี่ย ตอนแรกพี่ไม่เชื่อเลยว่าบรอกโคลีจะมีโปรตีนมากกว่าเนื้อสัตว์
เฮ้ยพูดจริงป่ะพี่
ในปริมาณเท่ากัน
อ๋อหมายถึงแบบ100 กรัมต่อ100 กรัมเนี่ยบรอกโคลีโปรตีนสูงกว่าอีกเหรอ
ในผักบางชนิดมีโปรตีนอยู่ ซึ่งมันซ่อนอยู่ในนั้น บวกกับพวกถั่วต่างๆ
อ่าถั่ว
พวกนี้ก็เป็นซอสที่สามารถให้โปรตีนได้ค่อนข้างดีมากพี่เคยทำ1 เดือนไม่กินเนื้อสัตว์เลย กินแต่วีแกนกับ vegetarian สลับกันไป ต้องบอกว่าวีแกนกับ vegetarian เนี่ยจริงๆแตกต่างกันพอสมควรมันเรื่องของ
เออมันคือแบบต่างกันนิดนึงใช่ไหม
เนื้อนมไข่มันมีความละเอียดอ่อนคือวีแกนคือไม่สามารถกินอะไรจากสัตว์ได้เลย
อืม
ทั้งผลิตภัณฑ์ dairy หรือทุกอย่างคือห้ามเลยแต่มังสวิรัติยังมีบางอย่างที่เป็น
ครับ
dairy จากสัตว์สามารถกินได้
มีไข่
มีไข่มีนมบางคนเขาก็กินได้ก็คือไม่ได้ซีเรียสขนาดไม่ได้เคร่งครัดขนาดวีแกน
นม อืม
เชื่อไหมว่าแรงไม่ตก
การยกเวท
ยกได้เท่าเดิม
ดันบาร์ squat อะไรคือแบบได้หมด
ยกได้เหมือนเดิมวิ่งได้เหมือนเดิมความอึดเท่าเดิมความฟิตเท่าเดิมแต่ที่เปลี่ยนคือ รู้สึกว่าโล่งขึ้น
อ่า
รู้สึกตัวเบารู้สึกตัวลอยอ่ะ
พี่มีทริคยังไงบ้างในการแนะนำคนที่จะเริ่มต้น
เริ่มจากมื้อแรกก่อนก็ได้ เราจะเป็นวีแกนเราจะเป็น vegetarian จะเป็นมังสวิรัติไม่กินเนื้อสัตว์ อ่ะเริ่มจากมื้อนี้ก่อนหรือเริ่มจากวันเดียวก่อนอย่างที่พี่บอกคือไม่จำเป็นต้องแบบหักดิบเลย
ครับ อืม
บางคนแบบเฮ้ยดู Game Changer ดูสารคดีเสร็จปุ๊บ ต่อจากนี้เราจะไม่กินเนื้อสัตว์แล้ว
ไม่กินเนื้อ อ่า
เลิกเพื่อโลกของเราเพื่อตัวเราเอง
มีนะผมว่ามี
มีเพื่อนพี่ก็มี
อ่า
เดือนครึ่ง3 เดือนเลิก ไม่รอดเพราะว่า
รู้ตัวทีเดินเข้าบุฟเฟ่ต์แล้ว
เพราะมันแบบมันโหยอ่ะ
อืม
เหมือนลดน้ำหนักหนักๆแล้วแบบเฮ้ยไม่กินเลยเลยวันนี้มันโหยมันยิ่งอยากกินเสร็จปุ๊บมันก็จะแบบ
อืม ไม่ยั่งยืนอะเนาะพี่อ่า
ไม่ยั่งยืนใช่ ค่อยๆเริ่มทีละวัน
อืม
พอเริ่มวันหนึ่งก่อนปุ๊บอ่ะมันก็ยังมี6วันที่เราแบบสามารถกินตามใจปากได้เพราะยอมรับว่าพี่ก็เป็นคนหนึ่งที่ enjoy การกินเนื้อ
อืม
enjoy การกินปลา enjoy การกินบุฟเฟ่ enjoy การกิน fine dining อร่อยๆ enjoy การกิน street food ที่มันอร่อย คือ enjoy การกินของอร่อยอ่ะ
มาก
อีกทริคหนึ่งที่ผมอยากเสริมเลยคือ หาเพื่อนดูสารคดีด้วยและหาเพื่อนทำด้วย
ๆอ่าจริง
อันนี้สำคัญ พอมันไปด้วยกันปุ๊บอะยิ่งเป็นแฟนกันนะหรือเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกันที่เจอกันบ่อยๆอะมันจะแบบพาไปด้วยกันหรือครอบครัวก็ได้ ผมเชื่อว่าถ้าเกิดว่าทุกคนทำแล้วมันเห็นผลน่ะคนก็อยากทำต่อก็มันเป็นเหมือนใช่เหมือนตุลพูดก็ได้นะมันเป็น mission อะไรบางอย่างที่เราทำแล้วเรา enjoy เราสนุกกับมันคือทุกอย่างอ่ะอยากจะบอกทุกคนเลยว่าอยากให้ทุกคนทำโดย ยึดตัวเองเป็นหลักและทำอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้ตัวเองมีความสุขและที่สำคัญคือไม่เบียดเบียนคนอื่น
การคุยกับพี่นิวในครั้งนี้ทำให้ผมตระหนักได้อย่างหนึ่ง คือเราทุกคนสามารถรักโลกด้วยวิธีการที่แตกต่างกันได้ครับ ตามความชอบและความถนัดของตัวเอง อย่างพี่นิวเขาเป็นสายกิน มี passion เรื่องกิน แคร์เรื่องต่างๆเกี่ยวข้องกับการกิน ดังนั้นเมื่อรู้ว่าการกินเอฟเฟกต์กับโลกยังไงบ้าง พี่นิวก็ไม่ลังเลที่จะเปลี่ยนเพื่อปกป้องโลกที่เขาแคร์ เพื่อนๆที่ชอบกินโกโก้ จะรู้ไหมครับว่าภาวะโลกร้อนจะทำให้ในอีก 27 ปี ไม่มีพื้นที่ใดบนโลกปลูกเมล็ดโกโก้ได้อีก เพื่อนๆที่ชอบดูชอบเล่นฟุตบอล รู้ไหมครับ ว่าภาวะโลกร้อนจะทำให้อีก 30 ปี สนามฟุตบอลในอังกฤษจะถูกน้ำท่วมหนักในทุกปี และเพื่อนๆที่รักการดำน้ำรู้ไหมครับ ว่าภาวะโลกร้อนทำให้อนาคตของออกซิเจนในมหาสมุทรที่ต่ำลงทำให้สัตว์ทะเลจำนวนมาก เสี่ยงที่จะสูญพันธุ์ กิจกรรมที่เรารักและก็ passion ของเราอาจหายไปครับ หากวันนี้เรายังไม่เปลี่ยนพฤติกรรม เพื่อเยียวยาและเป็นส่วนหนึ่งในการต่อสู้กับภาวะโลกร้อน แต่อย่างที่พี่นิวบอกนะครับ เริ่มทีละเล็กทีละน้อย อย่างสม่ำเสมอและมีสมดุล เพื่อให้การเปลี่ยนเพื่อโลกที่เราแคร์เต็มไปด้วยความสุขและยั่งยืนครับ